หาวหันสบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่นจะผู้จุคนพี่น้องในข้างในไอโอเนี่ยใจยาใจแซบเมียงเฮ็ดหวีเห็นพี่น้องให้ใครแน่เดไปเก็บเฮ็ดหวีอยู่หนังคอนมะขามอยู่กลางขวางอันแล้วก็เฮ็ดถนนหน่อยนึงใครมันนี่เฮ็ดซะอันสลางสะเจ้าว่าหอมบัวเมื่อรีบเห็นใครน่ะพี่น้องเอ้ยใจยาจะแซบเมียงเฮ็ดหวีเห็นใครแน่เสียงบ่เสียงน่ะแนวหายาว่ายากันนี่พี่น้องเอ้ยยาเหนือยาป่าเห็นก็แค่แน่เนาะ พี่น้องเอ้ยในข้างในมันเจียงฟักเจียงหอมไอโอก็ซอยแม่เรามันสะจ้าสะลางหอมบัวบางเมื่อรีบก็ซอยแม่เราใครน่ะข้างในแม่นไอโอเอาการสะอ้อสักสองการน้อยเห็นเด้พี่น้องเอ้ยใส่ป้อให้มันเอขึ้นหน่อยนึงเนาะเฮ็ดหวีเฮ็ดถนนก็น้อยนึงเถอะวันเด้น้อยนึงก็เอ็นนวดๆสักกันซะแล้วก็หอ พี่น้องเอ้ยข้างในไอโอก็เอาน้ำมันยอดซะหน่อยนึงแล้วเด้แล้วก็นวดๆเข้ากันแล้วจิ้มแล้วแม่นเอื้อนแม่นเกลือแล้วเด้เจ้าแลเจ้าไปเห็นเฮ็ดบีเฮ็ดถนนเนาะน้อยจ้อยเด้เตรียมแต่เจียงฟักเจียงอันเจียงหอมดีมันมีเนื้อหมูฟักใส่แน่เนาะคักน่ะเนาะแต่ว่าบ่มีมันซะน้ำมันเถอะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยเลยก็มาหอ พี่น้องเอ้ยข้างในก็ได้ซองเฮ็ดปิ่งเสียงบ่เสียงไหนได้ ฮีบแล้วมันมีซองเมี่ยงซองหอไข่น่ะพอดีได้ซองฮีบปิ่งไข่มัน ฮีบหนึ่งมันไหนโอ้ยกินซะแล้วสองฮีบมันจงไว้ให้ใต้เฮือน เสียงบ่เสียงน่ะได้สองฮีบปิ่งงอนตึกพี่น้อย อันเฮ็ดเมี่ยงเฮ็ดบีเฮ็ดถนนไปเด้งอนบ่งอนน่ะ กำลังปิ้งพี่น้องเอ้ยเลยเตาโลก็น้อยๆเท่นี่เลยเขาแต่หีบเดียวเท่ก้อยปิ้งแต่หีบไว้เนาะบ่ว่านี่ก้อยมันหาก้อยสุกไป มื้อนี้นี่ เฮ็ดเข็มกายไฟเข็มกายเอาใหม่แล้วก็กินบะกวางมันเทเนาะบะนอมันกินบ่ได้แล้วเนาะเสียงตึก ข้างในก็เริ่มสุกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำมันตกเปื้อๆไปหอมขึ้นมาตึงๆเนาะเสียงตึกเป็นตาเจ็บยาขาวตึกให้แน่แซ่บขาวตึกงอนมางอนนะ ข้างในก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ยข้างในแม่นโอ้ยกินหีบปิ่งหนึ่งสองเมียงสองฮ้อนเถย หีบหนึ่งมันนี่ไว้ให้แต่เฮือนกินแดงแค่น่ะเสียงเสียงไหนหอมขึ้นมาตึงๆเนยนี่เป็นตาเจ็บมาแน่ ยาเขาเอดอกบ่เจ้าแม่ทองเจ้าหลินลูกลาวลูกลาว พี่น้องเอ้ยได้มาเด้อกินข้าวนำไอ้โอ้น่ะเด้อ กินข้าวอัน กับเมี่ยงเมี่ยงเฮ็ดบี้ อันนี้ เจ็บตึก นี่ อืม อยากตึก อืม เจ็บตึก นั่นอันหนึ่งอันหนึ่งอยู่พี่น้อย อยู่เพิ่นแก้มตั้งนั่นรถนั่นล่างไก่ตั้ง อืม มากินข้าวนั่นนั่ง ว่าพี่ <laughs> เจ็บแต่เจ็บแบบพี่น้อย แต่หอมเครื่องเทศสล่างสไตล์ กินมันไหมเนี่ย อืม เขาเขา เขาว่านอนสักกินเจ้าว่ากำเสียงตึกพี่น้อย อืมเห็ดถนนเห็ดบี้ เลือด ผักตึง ไม่ไปจานค้าประตูปลาไหลจังกินข้าวตั้งแต่ อืม แซ่บเบิดพี่น้องแซ่บบ่ อืม กินหีบหนึ่งจังหีบหนึ่งเอาไว้จงไว้แต่เฮือน เท่าหันมาเงินว่าแค่นี้ขนาดพ่อแม่พี่น้องฮักแป้งกัน ขอมอบขอบใจหลายๆที่เบิ่งจบ